อู้ปลาตายพี่น้องดาบฟูอยู่ ดาบฟูอยู่ครับ อู้หูหู หลังนี้หลังนี้มีเฮครับพี่น้อง หลังนี้มีเฮ มีห้อยดุงบ่พี่น้อง เอ้าขวดก็อยู่ข้างนอก หืม ขวดก็อยู่ข้างนอกอู้หลอบขาดพี่น้อง หลอบขาดจึงปึ้งเลย อู้หลอบขาด นี่ ตายหาแล้วงานนี้ สวัสดีตอนดึกครับพี่น้องตีหากลัวครับผมพยายามรอบ ฝนตกลิ่นๆครับผม อู้ปลาบอลครับแต่ว่า ไปครับผมพี่น้อง หลอบยังอยู่สองอันนี่แหละ อันหนึ่งเฮียอันหนึ่งเขาลักไปแล้ว โอ้ย ลงเล่นน้ำแต่ดึกเลย มองนี่เขาลักไปแล้วนี่พี่น้อง บ่มีวีแววเลย ยั่งหมดแล้วพี่น้องรอบอะไร สามมือครับผม เขาไปกินหมดแล้วบ่ ฝนตกลิ้นเนี่ยพี่น้องนี่ มีห้อยดุงบ่พี่น้อง เอ้าขวดก็อยู่ข้างนอก หืม ขวดก็อยู่ข้างนอกอู้หลอบขาดพี่น้อง หลอบขาดจึงปึ้งเลย อู้หลอบขาด นี่ ตายหาแล้วงานนี้ บ่ได้เอาเสือกมาเมียนรอบซ้ำพี่น้องเอ้ย งานเข้าแล้ว โอ้ยแย่แล้วพี่น้องเอ้ย หลอบขาดจึงปึ้งเลย ไว้นี่ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจะเก็บรอบไว้ก่อน เบิ่งสถานการณ์แล้วจะเก็บรอบไว้ ท่านในเมียนดอกมื้อนี้ บ่ต้องมีเวลา บ่ได้เอาเสือกมาทำ เฮ้ย หลังนี้ครับเสียนี่หลังอยู่นี่เลย คนเอาก็บ่เลยตนกันพ่อเม็ด ขาดคักขาดเนี่ยคนหลอกบ่ได้พี่น้องเอ้ย อืม เอ้ย เบื้องหลังนี่ไหมพี่น้อง หลังนี้เป็นได เบื้องดากเบื้อง อู้ปลาตายพี่น้องดากฟูอยู่ ดากฟูอยู่ครับ อู้หูหู หลังนี้หลังนี้มีเฮครับพี่น้อง หลังนี้มีเฮ อู้อู้ อู้ อาญะเลยพี่น้องเอ้ยหลังนี้ เออ โอ้ย โอ้โห หลังนี้ ปาด ช่อนล้วนๆ ช่อนสามบ่ ไปพี่น้องเก็บ รอบขาดบ่ มันรอบขาดหรือบ่ ยังสองตัวบ่นี่ อู้รอบขาดคือกัน นี่รอบขาดพี่น้องนี่ โอ้ย ตายตายตายแนวนี้ เอาออกปองขาดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ยังสองตัว ยังสองตัวพี่น้องนี่ งามๆ เดี๋ยวผมจะเก็บรอบไว้ก่อน อู้แสดงว่าปลาเขาหลายตัวอยู่พี่น้องนี่เสียวปองขาดอีกแล้วไปขึ้นโคก หลายมือโพดพี่น้อง เอา เดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับเดี๋ยวจะไปเก็บรอบไว้ มาเมียนรอบไหม เก็บปลาก่อนพี่น้องยุ่งกับไร แล้วครับพี่น้อง เก็บรอบไปก่อนครับรอบขาด พักรอบก่อนจัก อาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์พุ่นละพี่น้องพักรอบก่อน ก็ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้องออกป้องขาดน้ำคือเก่า ก็บอกเป็นหยังครับปลาบ่ตาย กันออกป้องขาดก็ออกไปหลด ยังอยู่สองตัวครับพี่น้องพอได้ต้มอยู่ พอได้ต้มอยู่พี่น้องนี่สวยๆ นี่ครับ บ่ได้เอาออกจากถุงเนาะพี่น้องเนาะบ่เป็นหยัง นี่ครับตัวงามๆเลย เดี๋ยวเสียออกให้เบิ่งก็ได้ เวลาไหลครับมาเด็กมื้อนี้ ช่วงนี้มันบ่ใครมีเวลาปานใดครับพี่น้องก็เลยออกไปข้างนอกแน่ เก็บรอบไปก่อนจักอาทิตย์สองอาทิตย์สิมาเมียนรอบไหมรอบขาดเบิด ใส่ไปสามมือพี่น้อง ถือว่างามเติบอยู่พี่น้องนี่ตัวงามเลยกำลังตุ่มเลย เนี่ย ต้มไป ใส่บวบพี่น้องออม อืม กำลังออมเลยพี่น้องตัวซ้ำนี่ ไปเลยครับพี่น้องจะได้ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปไหนครับผม อีสานคัก Channel ครับผมไปเลยครับคลิปนี้ก็มีเตรียมอยู่ให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ดอก มายามโหลดเด้อครับผมไปเลยครับผม ขอพี่น้องอยู่ดีมีแห้งขึ้นก็ครับผมสวัสดีครับ